สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ LuckyNiki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมนะผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองครับผมโปรโมชั่นดีๆครับผมที่ผมบอกไปเริ่มต้นที่วันที่สิบสองครับผมท่านผู้ชมนะผ่านมากี่วันแล้วยังมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อยู่ครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับสมาชิกใหม่ครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะผมสมาชิกใหม่เท่านั้นครับผมท่านผู้ชมนะฝากไม่ต้องฝากใครอยากฝากก็ไม่ต้องฝากรับไปเลยห้าร้อยบาทฟรีๆครับผมท่านผู้ชมนะโดยที่ไม่ต้องฝากนะ add ไลน์ไปสอบถามได้เลยครับผมไม่ต้องทักมาหาผมนะเข้าไปที่สมัครเสร็จเข้าไปที่เว็บเขาจะมีไลน์แอดอยู่ขวาขวามือบนนะดูดีๆนะแอด LuckyNiki ครับผมท่านผู้ชมนะง่ายๆแบบนี้ครับผมถ้าพร้อมแล้ววันนี้ Sweet Bonanza ลุยมีคนขอมาว่าให้ผมซื้อเท่าไหร่นะ ห้าพันเหรอมันมีปะอ่ามีครับผมท่านผู้ชมนะเขาว่าให้ซื้อ ห้าพัน บาทให้ดูหน่อยพี่ผมมีงบแค่นี้นะจัดให้จัดไปครับผมดู คือมันไม่จำเป็นนะผมต้องมีงบเท่าไหร่นะ คืองบเท่านี้ก็พอแล้วนะถ้าพร้อมแล้วเอ้า ไหลมาเพื่อนสวยๆงามๆไปเลยนะ เป้งก็ให้ big win ไปพันสี่ครับผม ต้องมาแล้วป่ะต้องมาแล้วป่ะ อ่ารอบเพิ่มผมท่านผู้ชมนะสวยงามมากผมแต่ผมอยากได้คูณมากกว่านะท่านผู้ชมนะ อีกเจ็ดรอบครับผมเป็นเจ็ดรอบนะตอนแรกนะเราเหลือสามรอบนะอุ้ยคูณห้าสิบมาครับผมท่านผู้ชมนะ โบบาปลากระป๋องมาดิครับอย่างนี้โบบาไปของคูณเจ็ดสิบเป้งให้อีกสามพันหกครับผมเสียดายนะที่เราไม่ได้คูณเยอะนะถ้าเราคูณเยอะนี่ช็อกโลกแน่นอนนะผม คือวันนี้ที่ผมมาบอกก็คือมาประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่สายฟรีนะผมบอกถึงสายฟรีเลยครับผมไม่ต้องฝากครับผมรับไปเลยฟรีๆห้าร้อยบาทนะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์และก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครบห้าร้อย sub ครบแล้วนะห้าร้อย sub นะขอบพระคุณทุกคนมากครับผมต่อไป หนึ่งพัน sub จะมีไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจ Facebook เอฟ เค ยู ผมวันนี้ผมได้กำไรเท่านี้นะคือจะเอามาแจกเลยครับผมท่านผู้ชมนะ ผมไม่มียึกยักแน่นอนนะแจกก็คือแจกนะผมบอกว่าแจกก็คือแจกนะท่านผู้ชมนะ คูณมาเยอะมากวันนี้ครับผม ตอนนี้กำไรมา สองพันสี่ร้อย นะก็เก็บไว้แจกนะท่านผู้ชมนะ ตัวคูณนะเพื่อน โอ้โหตัวคูณไม่มาแน่เลยท่านผู้ชมนะผมว่าแล้วนะครับตัวคูณมานี่เรายังได้อีกพันสองพันนะ เสียดายจริงครับผม กำไรมาที่ สามพัน นะโอ้มาต่อด้วยผมท่านผู้ชมนะอย่างนี้มีต่อเนื่องแน่นอนครับผม สวยงามมากเพื่อน สุดยอดนะผมซื้อ ห้าพัน ครับผมเล่นได้ครับผมท่านผู้ชมนะตามมาเลยครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะ กำไรมาที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับ LuckyNiki ครับผมอย่าลืมโปรโมชั่นที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปครับผมถ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมร่ำรวยเฮงนะครับผม see you.